โลกนี้ช่างกว้างใหญ่ พวกเรายิ่งต้องมีความรู้เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้น นักศึกษาเอเชียศึกษาอักษรศาสตร์ที่รักทุกคน ผมขอต้อนรับพวกเรา เข้าสู่วิชา สนทนาภาษาญี่ปุ่น นักศึกษาทุกคนครับ วันนี้นะฮะเราจะมาเรียนเรื่องของการสนทนาภาษาญี่ปุ่นในเบื้องต้นนะครับ
เบาๆล่ะ
ซึ่งสังคมญี่ปุ่นเนี่ยเป็นสังคมที่มีความแตกต่างหลากหลายนะฮะเพราะฉะนั้นภาษาที่ใช้เนี่ยจึงมีระดับนะครับ
ไม่ใช่นี่คือการเรียนรู้จากโลกค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับสถานะของบุคคล เช่นคนที่มีวัยวุฒิมากกว่านะก็จะใช้ภาษาที่เป็น
บัว
เนาะ
ทางการน้อยกว่า
มานี่ค่ะมีอะไรแก้ง่วง
ในขณะที่คนมีวัยวุฒิน้อยกว่านะครับ
อะไร
แกมาดูสิมาดูด้วยกันแต่อย่าให้อาจารย์เห็นนะ
ก็จะใช้ภาษาที่เป็นทางการมากกว่า เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับเราก็จะมาลอง
ผู้ชายอีกแล้ว
ไม่ใช
ฝึก
ใช่ไหมเห็นไหม่บัวพูดเหมือนฉันเลย
การแนะนำตัวเอง
แกดู
แก
นะครับในภาษาญี่ปุ่นเบื้องต้นนะครับ
ไปเรื่อยๆดิมันมีอะไรที่แบบ น่าตื่นเต้นมาก
เอาล่ะ นะฮะครูก็อยากจะขอให้ใครสักคนหนึ่งนะฮะช่วยอาสามาเป็นคนแนะนำตัวเองคนแรกครับ อ่าบัวซังอ่าเธอดีมากดีมากเชิญเลย
หนูเหรอคะ
ใช่เธอเธออ่าเข้ามาเลยแนะนำตัวเองด้านหน้าเลยเออดีดีดี
สู้ๆนะแก
อ่า
ฉันว่าแล้ว
ข้างบนเลยข้างบนเลยอืม
ว่า ว่า ว่าว่าว่า ว่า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  what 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 that that
อ่าโอเคโอเคโอเคดีมากครับขอบคุณมากขอบคุณมากบัวไปนั่งที่เถอะบัวซังเชิญเชิญเชิญอ๋อโอเคโอเคไม่เป็นไรนะฮะ อ่า โอเคงั้นเราจะพักเรื่องนี้ไว้ก่อนนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราตอนนี้เราจะมาคุยกันเรื่องงานใหญ่ของวิชาของเรานะครับก็คือพวกเราทุกคนคงทราบดีว่า วิชาสนทนาภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเราจะจัดละครขึ้นทุกปีนะฮะแล้วก็จะเป็นละครใหญ่ของเราเลยนะฮะก็จะมีคนทั้งคณะแล้วก็มีเพื่อนๆของเราได้ดูกันซึ่งในปีนี้เนี่ยครูได้เล็งคนที่จะเล่นบทสำคัญไว้แล้วเขาเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนจากมหาวิทยาลัยโอซาก้านะครับแล้วก็จะได้ถือโอกาสเป็นการเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างสองมหาวิทยาลัยด้วยนะฮะ
มีฉาก love scene ไหมคะอาจารย์
อืม โอ้ยมีกับผีอะไรนะฮะไม่มีหรอกฉาก love scene อะไรเนี่ยนะใสๆนะครับละครใสๆนะฮะ ทีนี้นะครับเพื่อให้ทุกคนในห้องเรียนของเราได้มีส่วนร่วมกับละครในครั้งนี้นะครูก็เลยอยากจะหาอาสาสมัครมาเล่นบทนางเอกครับ มีใครฮะที่อยากจะอาสาเล่นบทที่สำคัญมากเลยคือบทนางเอกฮะ เงียบ เงียบ อ่าครูคิดออกแล้ว ครูตัดสินใจอย่างนี้ครับเพื่อให้โครงการละครครั้งเนี่ย เกิดประโยชน์ในการพัฒนาทักษะทางภาษาของพวกเราให้ได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นนะฮะใครที่ได้คะแนนห่วยที่สุดในเทอมที่แล้วครูจะให้รับบทเจ้าหญิง
ฮะ
บัว
หนู
อืม
ไม่เอาค่ะอาจารย์
เธอ
ไม่เอา
นะโอเคทุกคนเห็นด้วยไหมครับ อ่าโอเคทุกคนเห็นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นไปตามนี้นะงั้นนะฮะเดี๋ยวพวกเราทบทวนบทเรียนกันต่อนะครับ
เฮ้ย เราจะเล่นเป็นอะไรอ่ะแก
ก็คงเป็นก้อนหินกับไม้ไผ่
อุ้ยไม่เอา
เฮ้ยแก
อะไร
แก แกคิดดูดิอาจารย์โอเขาคิดยังไงวะให้ฉันเล่นเป็นนางเอกอ่ะ
ฮะ
แกว่าอะไรนะ
อาจารย์โอ
ที่นี่ไม่มีอาจารย์โอมีแต่โอนิสึกะ
โอนิซึกะ
โอ๊ยชื่ออะไรก็ช่างเหอะแกแกแต่คิดดูนะเว้ยฉันต้องพูดภาษาญี่ปุ่นต่อหน้าคนเยอะๆอย่างเงี้ยฉันทำไม่ได้หรอกหู
เอาน่าความจริงแกก็ไม่ได้โง่ญี่ปุ่นนี่ออกจะเก่งด้วยซ้ำฉันยังจำได้เลยว่าแกเคยเล่าว่าแม่ให้ช่วยทำเอกสารส่งญี่ปุ่นก็ยังทำได้นี่
แกแต่นั่นมันขีดขีดเขียนเขียนมาวะนี่มันพูดนะเว้ย
หุยก็เหมือนกันแหละ
แล้วคนก็เยอะอย่างเงี้ยทำไม่ได้หรอกจริงๆ
โอ้ยแก
หุย
รายการพูดมันน่ากลัวตรงไหนเหรอยะแกดูอย่างฉัน
ทำไม
ทำไม
ประกวดร้องเพลงญี่ปุ่นชนะทุกเวที
โอ้ยรอด
แกแต่ฉันว่าถ้าฉันเรียนจบอะฉันจะไปสมัครงานที่บริษัทญี่ปุ่นเพราะอะไรรู้มะ
เพราะอะไร
พอแหละ
เดี๋ยวนี้ค่ะคุณขาเขาย้ายฐานการผลิตมาบ้านเราเยอะมากพูดเลยอันนี้
ไป
รับรองค่ะ
ทำไมคะ
ไม่ตกงานแน่นอนจ้ะ
โอ้ย
ภูมิใจ
ส่วนฉันนะก็กะจะไปต่อโทที่นู่น
ทำไม อีก
จากนั้นก็หางานทำเก๋ๆมีสามีสักคนสองคนแต่ไม่มีลูกหรอกแก
เออ เออ ทำไมอ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
โอ้ยถ้าจะเอาหมดลูกมาจากไหนล่ะ
นั่นดิเนาะลืมคิดเลย
โอ้ยแกสองคนนี่ขี้มโนมากๆบอกไว้เลย
โอ้ยหล่อน
แกเอาเวลาไปทำรายงานวิชาเศรษฐกิจเอเชียดีกว่าป่ะ
โอ้ยแค่คิดก็ปวดหัวแล้วว่า
มันก็ดีกว่าแกปะวะเอออาจารย์โอเขาสายแกไปฝึกในละครมันจะได้มีความกล้า
เออ ใช่
ถ้าเป็นฉันฉันคว้าไปแล้วโอกาสอ่ะอืม
โอ้หล่อนหล่อนอย่าให้มันแย่งซีนหล่อน
ถ้าแกยังไม่คว้าโอกาสไว้อีกอ่ะเมื่อไหร่ไอ้โรคประหม่าเวลาอยู่ต่อหน้าคนเยอะๆของแกมันจะหายสักทีล่ะวะไปละ
Whatever
โอ้ยแกรอด้วย
อุ้ยเร็วๆดิ
โอ้ยเดินไวๆ
จะ
ร้อนจะ
สิ
หัก
ตายแล้วเนี่ย
โอ้ยร้อนจริง
เออ เมืองไทยก็ร้อนร้อนถ้าเป็นไปได้นะฉันหนีอยากหนีไปอยู่ญี่ปุ่นแล้วว่ะ
ก็จะ
เขาให้หล่อนเข้าประเทศด้วยเหรอ
ได้
ถูกไม่ฉันไม่ผ่านตม
อ่ายังไม่ใช่ยังไม่ใช่ ต้องเป็นคืน
แกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อะไร
ดูนั่นดิ
ไหน
เห็นไหม
เออใครวะแกประหลาดมากเลย
โอ้ยน่ารักจะตาย
สามีฉันได้ละแก
เดี๋ยวแกอยากมีสามีเป็นคนแบบนี้เหรอ
มโน
ฉันยอมอ่ะ
แกแบบหนึ่ง
อะไร
นะเขาคือนักศึกษาแลกเปลี่ยนจากญี่ปุ่น
อุ้ย import ด้วย
ใช่ปีนี้นะมากันทั้งสองคน
อุ้ย
แต่คนเนี้ยเด็กโสด
ทำไมอ่ะ
ก็เป็นผู้ชายไง
หล่อนนี่มันบ้าผู้ชายจริง
ถือไม่เนี่ยเขามากันสองคนคือคนนึงเป็นผู้ชายคนนึงเป็นผู้หญิงแต่คนผู้ชายเนี่ยคือน่ารักมากแก
ๆอุ้ยเห็นด้วยแก
เป็นกันเองด้วยและที่สำคัญแก
อะไร
รักความเป็นไทยด้วยแหละ
อุ้ย
ก็จริงนะเว้ยแกดูดูชุดดิแต่งเต็มมากนะเว้ยชุดไทยอ่ะ
เออนั่น
ไม่รักความเป็นไทยก็ไม่รู้จะยังไง
เออเป็นเราเราก็ไม่แต่ง
เออเราจะตายแก
แต่ว่าแปลกนะเว้ยทำไม
ไม่
ฉันไม่เคยเห็นเขาเลยวะ
เวลาตัวใจ
อาจารย์อาจารย์คิดยังไงคะให้หนูเล่นเป็นนางเอกอะหนูไม่เหมาะกับบทนี้หรอกค่ะอาจารย์
เออเอาหน้าครูเชื่อมั่นในตัวเธอเธอน่ะเหมาะที่สุดแล้ว
อาจารย์อาจารย์ทำแบบนี้อาจารย์ให้เอฟหนูเลยยังจะดีกว่า
อืมเออเชื่อครูเธอของแบบนี้มันมันฝึกกันได้
อาจารย์ก็รู้ไม่ใช่เหรอคะว่าเวลาหนูอยู่ต่อหน้าคนเยอะๆหนูจะเป็นยังไงอาจารย์
โอ้เอาหน้ามันฝึกกันได้นะเดี๋ยวมีเจ้าของภาษาเข้ามาช่วยเลยไม่ต้องกังวลเรื่องเนี้ยนะอ้าว อ้าวนั่นไงมานั่นพอดีเลย
こんにちは。
ああ、初動来た。あ、健太君、ごろこはかぐや姫のบัวเดสโย
อ๋อはい
อ่าคนนี้นะเอ่อเขาชื่อเคนตะเขาเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนจากมหาลัยโอซาก้าแล้วก็คนนี้แหละที่เขาจะมารับบทสมเด็จพระจักรพรรดิกับเราไงเออ
อาจารย์อาจารย์ อาจารย์คิดยังไงอะให้เขามาเล่นบทพระเอกอะ
อืม ทำไม
เขาบ้องมากเลยนะอาจารย์เขาประหลาดมากเลย
เอาหน้าเธอสองคนเนี่ยเหมาะที่สุดแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเธอรีบใช้เวลาเวลามันมีน้อยก็รีบนัดกันนัดเวลากันซ้อมกันนะเออ
อาจารย์หนูมาขอถอนตัวนะคะไม่ใช่มาขอซ้อมบท
เอาหน้างานเนี่ยมันเป็นงานใหญ่ของคณะเราเดี๋ยวมีทั้งผู้หลักผู้ใหญ่มีทั้งคนทั้งคณะเรามาดูเพราะฉะนั้นพวกเธอซ้อมกันให้ดีนะอย่าให้ล่มนะอ่ะเกนตากุงสเรจาโยโรชิกุทาโนมุโยอ่ะบายบาย
โอ้ยทำไมซวยอย่างนี้นะ ถูกบังคับเล่นละครยังไม่พอ ยังต้องมาเล่นกับคนบ้าๆบอๆอย่างนี้อีก โอ้ย
ซวยเหรอ
เฮ้ย
ผมเล่นไม่ดีเหรอ
เฮ้ย นี่ พูดไทยได้ด้วยเหรอ
ผมเอกไทย
เอกไทย เออเอก เอกไทยเหรอ เออ
อืม
เออ เออ งั้นก็ดี งั้นก็รีบไปนั่งดิ จะได้คุยกันรู้เรื่อง
はい。
天皇はかぐや姫が大好きです。しかし、彼女は好きに帰らなければなりません。天皇はとても悲しみます。
行かないで。君が大好きだ。君がいなければ私は生きていけない。
あー、ダメだな。
はい。
เคนตะต้องทำท่าเศร้ากว่านี้ อืมเศร้ากว่านี้ เคนตะไม่เคยอกหักเหรอ
ないです。
งั้นเอางี้ เคนตะจินตนาการนะ เคนตะคิด เคนตะจินตนาการว่าเคนตะรักบัวมาก เออ นะ อืม อ่ะ บุระซะ
ดูขนาดตัวนี้จะรักกูได้ยังไงล่ะครับ
เอางี้ เคนตะสบตาบัวนะ เออ มองตาบัว รู้สึกแล้วมองตากัน เออ อย่างนั้นแหละนะ อ่ะ ลองอีกทีนึง
行かないで。君が大好きだ。君がいなければ私は生きていけない。
あなたと離れるのがとても辛いです。
ขอโทษค่ะ พอดีพวกหนูเพิ่งเลิกเรียนค่ะ ไงคะเจ้าหญิง ซ้อมไปถึงไหนแล้ว
เอ่ออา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 
โอ้ยอะไรวะกับพวกฉันแกยังตื่นเต้นอีกเหรอ
ใช่
อ๋อ
แล้วพวกพวกเรานี่ก็มาเนี่ยเขาก็ซ้อมกันอยู่เนี่ย เออเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้สักทีเดี๋ยวนะ
โอ้ยทำไงดีอะแก
อ๋อทำไมอะคะ
ก่อนนะ
คิดก่อนนะ
เป็นเพราะแกเลยนะบัว
ใช่
อืม เอางี้
ไงคะ
อะไรคะ
เอาคนมานี่
ป๊าด
อุ๊ยอีหลีบอกค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
เฮ้ย อะไรของพวกแกเนี่ย
ไม่บอกแน่นอนจ้ะ
อะไรเนี่ย จะพาฉันไปไหนเนี่ย
อืมร้องเพลงแก เอาเลยถือเป็นการฝึกความกล้าของแกนะใช่ไหม
บัว ชีวิตคนเราอะนะ มันก็เหมือนกับการเรียนภาษานั่นแหละ ถ้าเธอไม่กล้าพอเธอก็จะทำไม่ได้สักที
อาจารย์พูดดีนะแก
แต่อาจารย์หนูร้องเพลงไม่เป็นนะคะ
เริ่ม
เอาเลย
เฮ้ย
เอาไปคนเอาไปเลยแก สู้ๆแกถึงขนาดนี้แล้วเอาเลย
สู้นะแก ลองสิบัว
เอาเลยบัว
เอาดิ แกลองดิ
บัวร้องเลย
บัวลอง
บัว
เฮ้ย
บัว
ทำไมเนี่ย
เฮ้ย
เอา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 
เอา
อ้าว
เคนตาออกไปทำไมอ่ะ
こんなこといいな、できたらいいな、あんな夢こんな
อาจารย์ ทำไงอ่ะ โอเคค่ะ
โอเคโอเคโอเค
夢
ค่ะ
เข้าใจ
いっぱいあるけど、みんなみんなみんな叶えてくれる、不思議なポッケで叶えてくれる、空を自由に飛びたいな。はい、タケコプター。あんあんあん、とっても大好きドラえもん。あんあんあん、とっても大好きドラえもん。
เอาเลยบัว ร้องเลย เฮ้ยดูดีอะแก อุ้ยขอบคุณเคนตาด้วยอุ้ยฉันขอโทษแก อุ้ยดีนะฉันไม่โดนมา มิกกี้ระวัง อ๋อ โอ๊ย โอ๊ยเป็นอะไร อะไรนะ แดง อ้าว โอ๊ย โอ๊ยแกทำไมคนดูเยอะจังเลยอ่ะ
ชอบเหรอ
อืม สวยมากเลย มันทำให้ผมคิดถึงบ้าน
อ้าว คิดถึงบ้าน แล้วมาเมืองไทยทำไมอ่ะ
อืม ผมชอบเมืองไทยอยู่แล้ว
อืม
พอได้มีโอกาสมาแลกเปลี่ยน ผมก็ไม่ยอมทิ้งโอกาสนั้นไป โอกาสที่จะได้ มีเพื่อนใหม่ โอกาสที่จะได้เที่ยวที่ใหม่ๆ บัวก็เหมือนกันนะ
หืม
ถ้ามีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆ ก็ไม่อยากให้ทิ้งโอกาสนั้นไป ที่โอซากะ ถ้าอธิษฐานกับบิลิเคนซัง ก็จะโชคดี
ที่นี่ก็เหมือนกัน ลองดูดิ
อธิษฐานว่าอะไรเหรอ
อธิษฐานให้มีความกล้านะ
อ่า
แล้วเคนตะ
ผมอธิษฐานว่าอยากไปเที่ยวที่นครปฐม
อืม
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าจะมีใครใจดีพาไปไหม
ทุกๆครั้งต้องหลบตา เพียงแค่มองเธอแค่หางตา ทำเอาใจนั้นสั่น แค่ได้มองเพียงรอยยิ้ม ก็จับเขินจนตัวไม่นิ่ง มันอาจเป็นเพราะสิ่งนั้น สิ่งที่เกิดแบบไม่รู้ตัว สิ่งที่เกิดแบบไม่ทันได้คิด ได้ฝันจึงอยากให้เธอรู้ อยากให้ได้ฟัง อยากให้เธอรู้ สิ่งที่ฉันคิดอยู่คำว่าฉันรักเธอ และทุกๆวัน ใจยังพร่ำเพ้อว่าคิดถึงเธอจะมีเพียงเธอผู้เดียว ตอนแรกพบเธอเฉยๆเจอหน้าเธอฉันทำบึ้งตึง คนที่ไม่เข้าตา นานๆไปฉันก็พบ พบว่าเธอคือคนที่ใช่ ให้เป็นคนในฝัน
ไม่ใช่ นี่เขาเรียกว่าสุกี้
พอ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 อะไรก็กินกันไปเถอะ
สิ่งที่เกิดแบ
เชฟหมีเลยเหรออาจารย์
โอ้โหเชฟหมีอะไรจะสู้ผมได้โธ่
สิ่งที่เกิดแบบไม่ทันได้คิดได้ฝันจนอยากให้เธอรู้อยากให้ได้ฟังอยากให้เธอรู้สิ่งที่ฉันคิดอยู่
พร้อมนะครับ
คือว่าฉันรักเธอ
คิวพร้อมพิธีกรพร้อมออกได้เลยครับ
และทุกๆวัน
สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางสาวการฤทัยทัศบุตรหรือมุก Trendy and Smart Art Ambassador รุ่นที่ สาม
บัว
ในวันนี้นะคะจะมีการแสดงจากนักศึกษาคณะอักษรศาสตร์สาขาวิชาเอเชียศึกษา
บัว บัว
และตอนนี้ค่ะการแสดงก็พร้อมแล้ว
พร้อมไหมบัว
ขอเชิญทุกท่านรับชมค่ะ
เธอไม่ต้องกังวลเธอเล่นมันออกมาออกมาจาก inner ของเธอนะ เธอทำได้เธอซ้อมมาอย่างดีครูเชื่อมั่นในตัวเธอ เพราะฉะนั้นลุย
What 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 that that what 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 that what what that
จะหักอื่นฝืนหัก ก็จักได้ หักอะไรนี้ไม่ฝุด สุดจะหัก ขอโทษครับขอโทษครับ จะหักอื่นฝืนหัก ก็จักได้ หักอะไรนี้ไม่หลุดสุดจะหัก สารพัดตัดขาดประหลาดนัก แต่ตัดรักนี้ไม่ขาดประหลาดใจ
私はかぐや姫竹から生まれました。
行かないで。君が大好きだ。君がいなければ私は生きていけない。
あなたと離れるのがとても辛いです。
またいつか会いましょう。さようなら。
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชุดเจ้าหญิงไม้ไผ่ด้วยค่ะ
เออ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยนะ
อืม ไม่เป็นไรหรอก สนุกมากๆเลย สนุกซะ ไม่อยากกลับบ้านเลย
อ้าว นี่ต้องกลับญี่ปุ่นแล้วเหรอ
อืม ใช่
ว้า ฮันไดวะโด ここにって綺麗
อืม 阪大も木がたくさんあるよ。でも桜の木だね。
おー、行ってみたいな。
来てよ。
機会がなかなかないね。
อืม ไม่นานหรอก ผมอธิษฐานให้คุณที่องค์พระแล้ว
อธิษฐานอะไรหรอ
อธิษฐานว่า ขอให้คุณได้ไปเห็นต้นซากุระที่มหาวิทยาลัยโอซากะ
แกสรุปเราทำภูมิศาสตร์การท่องเที่ยวนะ แกหาเรื่องปัจจัย ส่วนแกหาเรื่องความคิด เอ้ยแนวคิด แนวคิด อันนี้หาวิเคราะห์ละกัน เอาแนวคิดมาวิเคราะห์ แล้วก็อันนี้สรุป こんにちは、私はบัวです。私は旅行が大好きです。私の夢は日本に遊びに行くことです。特に大阪へ行きたいです。大阪のたこ焼きが食べてみたいです。
และแล้ว เวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง นี่ก็ใกล้เวลานะครับของการทัศนศึกษาต่างประเทศในโครงการเอเชียศึกษาของเรานะครับซึ่งในปีที่ผ่านๆมาเนี่ยนะฮะเราก็ไปกันหลายเมืองหลายประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็น ปักกิ่งนะฮะฮ่องกงสิงคโปร์ไม่ใช่เซี่ยงไฮ้นะฮะ โซลนะฮะ แล้วก็โตเกียวนะฮะนี่ก็คือเมืองที่เราเคยไปกันมาลองทายสิครับว่าในปีนี้เราจะไปที่ไหนกัน ไปหาญาติเถอะเหรอ นะฮะเราไปไกลกว่านั้นครับเราไปไกลกว่านั้นเพราะฉะนั้นในปีนี้นะครับขอให้พวกเราเตรียมเสื้อผ้าสวยๆกันไว้ เพราะ เราจะไปชมซากุระบานที่โอซาก้า อย่าลืมอย่าลืม เตรียมเสื้อหนาวไปด้วยนะฮะ เตรียมตัวให้ดีเตรียมตัวให้ดี
ทุกๆครั้งต้องหลบหน้าทุกๆครั้งต้องหลบสายตา เมื่อเวลาพบเจอมีบางครั้งแอบนั่งเพ้อหลับตาลงก็แอบละเมอ อาจเป็นเพราะบางอย่างทุกๆครั้งต้องหลบตาเพียงแค่มองเธอแค่ห่างตา ทำเอาใจนั้นสั่นแค่ได้มองเพียงรอยยิ้มก็แทบเขินจนตัวไม่นิ่ง มันอาจเป็นเพราะสิ่งนั้น สิ่งที่เกิดแบบไม่รู้ตัว สิ่งที่เกิดแบบไม่ทันได้คิดได้ฝันจนอยากให้เธอรู้อยากให้ได้ฟังอยากให้เธอรู้สิ่งที่ฉันคิดอยู่คำว่าฉันรักเธอและทุกๆวันใจยังพร่ำเพ้อว่าคิดถึงเธอจะมีเพียงเธอผู้เดียว ตอนแรกพบเธอเฉยๆเจอหน้าเธอฉันทำบึ้งตึง คนที่ไม่เข้าตานานๆไปฉันก็พบพบว่าเธอคือคนที่ใช่ ให้เป็นคนในฝันสิ่งที่เกิดแบบไม่รู้ตัว สิ่งที่เกิดแบบไม่ทันได้คิดได้ฝันจนอยากให้เธอรู้อยากให้ได้ฟังอยากให้เธอรู้สิ่งที่ฉันคิดอยู่คำว่าฉันรักเธอและทุกๆวันใจยังพร่ำเพ้อว่าคิดถึงเธอจะมีเพียงเธอผู้เดียวอยากให้ได้ฟังอยากให้เธอรู้สิ่งที่ฉันคิดอยู่คำว่าฉันรักเธอ และทุกๆวันใจยังพร่ำเพ้อว่าคิดถึงเธอจะมีเพียงเธอผู้เดียว